สวัสดีค่ะทุกๆคน สบายดีกันไหมคะ คนที่อยู่ นอร์เวย์ก็คงจะไปโรงเรียนหรือหลายๆคนอาจจะไปโรงเรียนทางออนไลน์นะคะ อาจจะเรียนทางออนไลน์ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ถ้ายังไงซะ อย่างน้อยเราก็ได้เรียนอยู่ ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ได้คุยกับครูอยู่ หรือว่าได้ฟังเสียงอยู่นะคะ ตอนนี้ครูก็อยู่ที่ สถานที่กักตัวเหมือนเดิม แต่ก็ ไม่ได้เหงานะคะ ก็นั่งทำคลิปเรื่อยๆ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ครูจะ ทำเฉพาะคลิปที่เป็นภาษานอร์สที่สำหรับเพื่อนๆ คนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษานอร์สเพิ่งเริ่มหัดพูด หรือบางคนอาจจะ เรียนไปแล้ว อยากกลับมาทบทวนอันนี้ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงประโยคเวลา เราถามข่าวคราวเป็นภาษานอร์สหรือว่าเป็นประโยคที่เรา ฝึก พูดฝึกสนทนาในห้องเรียนนะคะว่าโอเคเธอเป็นยังไง สบายดีไหมในภาษานอร์สนะคะ เรามีประโยคที่แบบ เบื้องต้นนะคะ ง่ายๆเอาไปทีละคลิปคลิปเบาๆค่อยๆหัดไปหัดไป สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิป ครูใหม่ๆนะคะ ถ้าสมมติว่าติดตามแล้วสับสนนะคะ ให้ดูที่ชื่อคลิปนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็จะอยู่ใน playlist นะคะ ที่เป็นกลุ่มของ วิชาภาษานอร์เวย์เบื้องต้นนะคะ ถ้าเป็นภาษานอร์สหรือว่าภาษานอร์เวย์เบื้องต้นก็จะสามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่ วัยต่อแตะนะคะ ก็จะมีเสียงมีหัดพูด มีคำศัพท์ มีไวยากรณ์เริ่มมาเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็น หนังสือที่เขาใช้จริงๆที่โรงเรียนที่นอร์เวย์ เป็นหนังสือที่ครูใช้จริงๆกับนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จริงๆแล้วหลายๆโรงเรียนใช้หนังสือแตกต่างกัน แต่นะคะ อย่าไปกังวลตรงนี้มากนะคะ เพราะว่าในเนื้อหาแต่ละสำนักพิมพ์ แต่ละ โรงเรียนที่ใช้แตกต่างกันนะคะ จุดประสงค์เหมือนกันค่ะ จุดประสงค์เรื่องนี้อย่างเช่นเรื่องการทักทายกัน เรื่องครอบครัวก็จะเรียนคำศัพท์เกี่ยวเหมือนกันค่ะ เกี่ยวข้องกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลว่าโอ้ครูหนังสือเล่มนี้ที่โรงเรียนเรียนอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าอันไหนที่มันเป็นแบบว่า หัวข้อเหมือนกัน ก็พยายามดูไปไม่เสียหายนะคะ ไม่เสียหายเพราะว่ายังไงซะเราก็จะได้ใช้ในชีวิตประจำวัน เราก็จะได้ใช้ใน ครั้งต่อๆไปในอนาคตแน่นอน ก็ให้ดูเป็นหลากหลายไปนะคะ เพราะว่า คนที่มาใหม่ๆอาจจะฟิกหรือว่าอาจจะกังวลว่ามันไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะ ครูไม่สามารถที่จะนำหนังสือทุกๆเล่มแล้วก็มาเล่าให้ทุกๆคนฟังได้ แต่ว่าก็จะพยายาม บีบเนื้อหา <laughs> หรือว่า ทำให้เนื้อหามันครอบคลุมให้มากที่สุด แต่ ครูก็เคยเจอหนังสือหลายๆเล่มหลายๆสำนักพิมพ์ ในที่สุดแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของเขาสำหรับคนเรียนเบื้องต้นไม่ได้แตกต่างกันค่ะ เหมือนกันค่ะ เขาจะมีจุดประสงค์ว่าจบบทนี้เกี่ยวกับอย่างเช่น เกี่ยวกับการทักทายอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆคุณก็ต้องใช้ประโยคแล้วก็ถามแล้วก็ตอบได้ว่าโอเคคุณ เป็นยังไงยินดีที่ได้รู้จักคุณมาจากไหนคุณอายุเท่าไหร่คุณแต่งงานหรือยังคุณมาที่นอร์เวย์ตอนไหนคุณชอบที่นอร์เวย์ไหมคุณมีความสุขไหมใน นอร์เวย์คุณพูดภาษาอะไร อย่างเงี้ยค่ะสถานะเป็นยังไงตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน เป็นเบื้องต้นแบบนี้ครูก็เลยคิดว่าไม่ว่าคุณจะเรียนเล่มไหนไม่ว่าเราจะได้การบ้านแบบไหนถ้าเราได้ หัวข้อแล้วก็จุดประสงค์เป็นเรื่อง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 ไป คิดว่ามันเป็นโบนัสทุกอย่างค่ะบางอย่างที่ได้เรียนจากคลิปครูก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ก็เอาไว้ไปเป็นแนวทางเพื่อ บางคลิปอาจจะตอบคำถามเพื่อนๆได้แต่สิ่งที่เราไปเรียนที่โรงเรียน ที่ครูเขาใช้หนังสือครูเขาใช้เว็บไซต์นี้อันนี้อันนี้ ถ้าอยากนำมาปรึกษาอยากพูดคุยกันก็ยินดีนะคะก็สามารถเอามาคุยกันพูดคุยกันได้แล้วก็ถ้าหากว่าอันไหนที่ครูสามารถทำคลิปให้ได้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็ โอเคเมาส์นานเนาะเห็นไหม ประโยคนี้นะคะก็คือ การที่ เราถามคำถาม ถามว่าคุณเป็นยังไงเนี่ยภาษานอร์สเขาก็จะ ค่อนข้างที่จะ เป็นเรื่องราวของการ ความสุภาพ การเริ่มต้นการสนทนาการถามไถ่ถ้าเป็นคนที่ไปอยู่เมือง นอร์เวย์ใหม่ๆก็จะเป็นการเริ่มที่จะทักทายกัน เริ่มที่จะ แสดงออกถึงว่าเราอยากคุยกับเขานะอย่างนี้นะคะมาดู อันนี้นะคะ ถ้าถามว่าโอเคสวัสดีใช่ไหมคะอย่างน้อยๆแล้วก็ hei hei ทุกคนรู้แล้วนะว่า hei แปลว่าสวัสดี ถ้าจะถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เราจะถามแบบนี้นะคะ hei hvordan går det Hvordan går det พูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นเน้น r ก็ได้ Hvordan går det นะคะ Hvordan går det Hvordan går det เธอเป็นยังไง เธอเป็นยังไงสบายดีไหมนะคะ เวลาเราจะตอบก็ตอบว่า Bare bra takk Bare bra takk ก็ดีนะคะ bare ก็คือแค่นะจริงๆแล้วแต่ bare bra bra นะคะ bra นะ bra ก็ดีสบายดีอย่างนี้นะคะ แปลว่าโอเคดีอยู่สบายดีนะคะ อันนี้ ถ้าเราไปใหม่ๆให้เน้นคำนี้นะคะ หลายๆคนจะพลาดตรงนี้ bare bra นะคะ หลายๆคนอาจจะ พูดคุยกันแบบสนุกไม่ได้ม็อบบิ้งนะคะ ก็คือไม่ได้ล้อเลียนนะ ถ้า ส่วนมากหลายๆคนถ้าไปเรียนใหม่ๆ ก็ลืมนะคะ bare bra bra เขาก็จะ รู้เลยว่าเราพูดไม่ถูกนะคะ แต่คงจะไม่มีใครหัวเราะนะคะ ก็พยายามออกเสียงให้มันชัดๆว่าคำนี้เป็น bra แปลว่าดีนะคะ ดี เยี่ยม bare bra โอเค ดี เยี่ยม takk ขอบคุณนะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือประโยคที่ ง่ายๆ ถามง่ายตอบง่าย ถามได้ทุกคนตอบได้ทุกคนแน่นอนค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยคต่อไปนะคะ ประโยคต่อไปนี่ก็คือเป็นประโยคที่ ใช้ถามคำถาม เบื้องต้นเหมือนกัน แต่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่า สบายดีไหม เธอเป็นยังไง อยาก คือคำถามเนี่ย อยากให้คนที่ตอบคำถาม อยากให้คนที่ถูกถาม อธิบายเพิ่มเติม พูดให้ยาวขึ้น สาธยายมากขึ้น ก็คือประโยคนี้ค่ะ Hvordan har du det? Hvordan har du det? นะคะ Hvordan har du det? อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ Hvordan har du det? สบายดีไหม เป็นยังไงบ้าง Hvordan har du det? เวลาตอบก็ Jeg har det bra. Jeg har det bra. Jeg har det bra. ฉันสบายดี ฉันสบายดี ฉันโอเค ดีอยู่ อันนี้คนจะใช้ก็ ถ้าสมมติว่าคนที่จะไปฝึกพูดฝึกสอบนะคะ ประโยคนี้ก็จะ เวลาที่เราไปสอบเขียนเนาะ เขาก็จะนับคำประโยคนี้ก็จะนับได้หลายคำเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ฝึกไว้ทั้งประโยค ยาวๆ แล้วก็ประโยคสั้นๆ การตอบคำถามนะคะ ทบทวนค่ะ Hvordan har du det? Hvordan har du det? Jeg har det bra.
Jeg har det bra อันนี้แปลว่าฉันสบายดี แล้วถ้าสมมติว่าอันนี้เพิ่มเติมนะคะเพิ่งนึกได้ อ๋อเพิ่งนึกได้ แต่ก็จะมีอยู่ในแผ่นต่อไปเดี๋ยวเราคุยกัน ถ้าสมมติว่า เราไม่สบาย เราบอกว่ามันไม่โอเคไม่ดี เราแค่เติม Jeg har det ikke bra. Jeg har det ikke bra ก็คือแผ่นต่อไป เดี๋ยวให้ดู Jeg har det bra แปลว่าฉันสบายดี แต่ ถ้าเราไม่สบาย ถ้าเราไม่โอเค เราก็มีสิทธิ์ที่จะตอบว่า ฉันไม่โอเค ฉันไม่ค่อยสบาย มันไม่ดีอย่างเงี้ย Jeg har det ikke bra. Jeg har det ikke bra แค่เติม ikke ลงไปเนี่ยก็แปลว่าฉันไม่โอเค ฉันไม่สบายแล้ว อันนี้ก็คือเวลาตอบนะคะ ถ้าสมมติว่าจะตอบว่าฉันไม่สบาย หรือว่าอ๋อไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ถ้าลบคำว่า ikke ออกก็เหลือแต่ว่า jeg har det bra ฉันสบายดี แต่ถ้าเติม ikke ใส่ตรงนี้ก็ ikke bra ไม่ดี เห็นไหมคะ เติมแค่หนึ่งคำนะ หรือถ้าถาม ประโยคเมื่อกี้นะคะ hvordan har du det? Hvordan har du det? เราตอบแบบนี้ก็ได้นะคะ Jeg har det greit. Jeg har det greit. ฉันสบายดี อันนี้ก็ greit แปลว่าดีนะคะ ดีแปลว่าเยี่ยม แปลว่าเลิศ <laughs> แปลว่าโอเค แปลว่า bra เหมือนกันนะ ก็ jeg har det greit. Jeg har det greit ก็แปลว่าฉันสบายดีเหมือนกัน อันนี้ก็คือประโยคนะคะ อันนี้ก็คือประโยค ง่ายๆ ประโยคถามว่าเธอสบายดีไหม โอเค ฉันสบายดี ฉันไม่สบาย <laughs> ฉันไม่สบายดี <laughs> ฉัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นประโยคเบื้องต้นประโยคง่ายๆ เบาๆ ซ้อมไว้บ่อยๆ ซ้อมไว้บ่อยๆ ใครที่อยู่นอร์เวย์ก็คือต้องซ้อมกับคนข้างๆ ถ้าสมมติว่าเรียนออนไลน์อยู่ หรือว่าถ้าได้ไปนั่งหรือว่าได้ไปพูดคุย ได้ฝึกสนทนากับเพื่อนๆในห้องก็พยายามฝึก แล้วก็หาคำตอบ ที่มันแปลกๆมาพยายามตอบกันนะคะ จะได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน อันนี้ก็คือสิ่งที่ครูนำมาฝากคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้อาจจะโม้นานไปหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้พลังงานเยอะ อาหารที่โรงแรมอร่อยมากค่ะ วันนี้กินข้าวเที่ยงก็มีต้มยำ มีไข่เจียว แล้วก็มีผัด ปลา ใส่ ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายขิงแล้วก็เห็ดหอม ข้าวหอมนุ่มมาก อร่อยมาก ออกจากโรงแรมนี้ ออกจากการกักตัวนี้ก็คงจะตัวเท่านี้แน่ๆเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนคงจะเป็นกำลังใจแล้วก็พูดคุยกับครู อยู่ต่อไปนะคะ หวังว่าคงจะไม่รำคาญกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ครูคงจะลงคลิปไปบ่อย เพื่อที่จะให้คนที่กำลังนั่งเรียนออนไลน์อยู่ ก็จะได้มีเพื่อนก็จะได้ฟังได้ดูได้ฝึกไปด้วยกันนะคะ บางทีก็อาจจะถ่ายบรรยากาศข้างนอกของกรุงเทพ ฝากให้เพื่อนๆที่อยู่นอร์เวย์ได้ดูด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนที่อยู่เมืองไทยก็ ถ้าสมมติว่ามีคำถามอะไรสงสัยนะคะยังไม่ได้เข้าโรงเรียน ยังไม่ได้เข้าระบบการเรียนของนอร์เวย์กำลังรอที่จะย้ายไปประเทศนอร์เวย์อยู่ ก็สอบถามเขียนคำถามหรือว่าข้ออะไรสงสัย ถ้าตอบได้ก็เขียนไว้ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ครูก็จะพยายามตอบใต้คลิปนี้เหมือนกันเผื่อคนเพื่อนๆคนอื่น เผื่อเขาได้อ่านได้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา เขียนให้กำลังใจครู แล้วก็ มาพูดคุยซักถามนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ครูก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี ขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยที่กำลังแพร่ระบาดนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วเจอกันคลิปหน้า ดูว่าครูจะมีอะไรมาฝากค่ะ Ha det!